รักด้วยใจไร้สินสอด เปิด 6 คู่รักคนดัง แต่งงานไม่มีสินสอด เรียกได้ว่าจัดงานวิวาห์อย่างใหญ่โตอลังการ แต่กลับไม่มีค่าสินสอดแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ เป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความรัก ไม่มีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง ขอแค่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เท่านี้ก็เพียงพอกับพวกเขาแล้วครับ คู่ที่ 6 หญิงรัฐาและตุลตุลยเทพ เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์ไปได้เมื่อไม่นานมานี้เองครับ งานแต่งตะการตาสมฐานะ แต่กลับไม่มีสินสอดแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่าทั้งสองนั้นเชื่อว่าเงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญของความรัก ตอนนี้ก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้ว ไม่รู้จะไปเรียกอะไรมากมาย อยากให้โฟกัสที่ความรู้สึกระหว่างกันมากกว่า แค่ได้มาพบรักและร่วมเส้นทางชีวิตกัน เท่านี้ก็ถือว่าพิเศษมากแล้วครับ คู่ที่ 5 เปิ้ลนาคอนและจูนกัสมา เป็นคู่รักคู่สมที่ขอจัดงานแต่งแบบเล็กๆราบเรียบไม่เวอร์วังอะไรมากมายครับ ไม่มีแม้กระทั่งสินสอดทองมั่น มีเพียงลูกๆสุดน่ารักของทั้งคู่ มาเป็นสักขีพยานในงานแต่งของพวกเขา มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษที่เจ้าบ่าวมอบให้กับเจ้าสาว ถือว่าเป็นการสร้างความอบอุ่นให้กับทุกๆคนทำให้ทั้งงานเต็มไปด้วยความรักล้วนๆครับ คู่ที่ 4 ชาคริตแย้มนามและแอนภัทธิรา กลายเป็นประเด็น Talk of the Town ในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้ครับ หลังพระเอกไม้เลื้อยคนดัง เข้าพิธีวิวาห์ฟ้าแลบกับสาวนอกวงการ โดยทั้งคู่นั้นได้จูงมือกัน เข้าพิธีแต่งงานที่บ้านจังหวัดจันทบุรี แม้ว่าจะเป็นงานแต่งเล็กๆ ไม่มีสินสอดกองโตเหมือนคนอื่นๆ แต่บรรยากาศภายในงานก็อบอวลไปด้วยความสุขของทั้งคู่ รวมไปถึงคนที่มาร่วมงานด้วยล่ะครับ คู่ที่ 3 หนุ่มกรรชัย และเมปฏิดา คบหากันมานานกว่า 10 ปีครับ ผ่านอุปสรรคมาด้วยกันมากมาย จนหลายคนรอลุ้นครับว่างานแต่งของทั้งคู่นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ว่าทั้งสองคนก็ทำให้หลายคนต้องผิดหวังครับ ซุ่มเงียบจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรส รับรู้เพียงแค่เพื่อนสนิทและผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย ก่อนจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวไม่ขอมีพิธีรีตอง ไม่มีสินสอดใดๆ แต่ว่าเป็นรักที่มั่นคง ดูแลกันและกันอย่างดีเสมอมาครับ คู่ที่ 2 นุ่นรมิดา และหลุยส์สกอต จูงมือเข้าพิธีวิวาห์กันอย่างเรียบง่าย หลังจากคบหากันมาอย่างยาวนาน แขกภายในงานก็มีไม่ถึง 60 คน และที่สำคัญไม่มีสินสอดครับ มีเพียงคำมั่นสัญญาของลูกผู้ชายที่หนุ่มหลุยส์สกอตให้สัญญาไว้ครับว่าจะดูแลนุ่นจนแก่เฒ่า เหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่ดูแลมา ถือว่าเป็นสัญญาที่มั่นคงมากครับ คู่ที่ 1 มิวนิษฐาและเซนทราพุทธขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักหมื่นล้าน แต่งงานทั้งทีก็ต้องอลังการงานสร้างไม่แพ้ใครเลยทีเดียวครับ แม้ว่าคุณแม่ของสาวมิวจะไม่มีการเรียกสินสอดทองมั่นแต่อย่างใด แต่ทว่าทางไฮโซเซนก็ยินดีที่จะมอบทรัพย์สินเงินทอง รวมไปถึงของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับภรรยาของเขาครับ เป็นการการันตีให้สาวมิวได้มั่นใจไว้ครับว่า เขาจะรักและดูแลเธอเป็นอย่างดีครับ